ทุกอย่างมันต้องใช้เวลาครับพรรคการเมืองน่าจะเป็น สถาบันสุดท้ายที่ปรับตัวได้ช้าที่สุดอันนี้พูดตรงๆ ประชาชนสื่อมวลชนนี่ต้องเร็วและแรง ต้องนำไปสู่การล้อมกรอบให้เขาต้องบังคับให้ฝ่ายการเมืองต้องเล่นตาม คุณอ่านรู้ไหมว่าอย่างพวกแก๊งยากุซ่าหรือในญี่ปุ่น ที่มีเป็นร้อยๆแก๊งแล้วท้ายสุดก็ยุบควบรวมก็เล็กลงไปเรื่อยเพราะสังคมปฏิเสธ
ครับ อืม
หรือแม้กระทั่งแก๊งมาเฟียของอิตาลี
อืม
ความกล้าหาญท้าทายทดสอบกระบวนการยุติธรรมแต่พอกระบวนการยุติธรรมแข็งแรงแล้วกับภาคประชาชนแข็งแรงไม่เอาด้วยแก๊งพวกมาเฟียต่างๆก็ต้องปรับตัวเข้าสู่ระบบ อ่าอะไรอยู่กลไกให้อยู่ภายใต้กติกาให้มากขึ้นแม้ว่ายังมีเทาอยู่ ผมพูดอย่างนี้ว่าต้องยอมรับอย่างตรงไปตรงมาตามเนื้อผ้านะครับเทาวันนี้ไม่สามารถหายในประเทศไทยได้แบบสมบูรณ์แบบภายในปี สองห้าหกเก้า แต่ต้องใช้เวลาเพื่อจัดการลิดรอนตัดออกไปเรื่อยๆ
อืม
นะครับฝ่ายความกล้าหาญผมต้องกราบความขอบพระคุณที่ทำว่าที่สื่อมวลชนกล้าพูดหรือการนำเสนอรายการวิเคราะห์พูดกระทบชิ่งไปยังฝ่ายการเมืองทุกวันนี้ก็ยอมรับว่าฝ่ายนักการเมืองบางพรรคบางคนก็ยังหน้าด้านก็ยังอยู่สาร
ใช่
นะยังยังสารแนที่จะลอยหน้าลอยตาอยู่ในการเมืองไทยโดยไม่บอกว่าเอ้าก็คือด้วยกฎหมายบ้านเราตราบใดที่คำวินิจฉัยไม่ที่สิ้นสุดเนี่ย
ก็ถือว่าไม่ผิด
ก็ยังไม่ผิด
อืมอืม
แต่คือความยางอายเขามันหนาไงมันไม่มี
อืม
คือประเทศเนี่ยแค่อยู่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเนี่ยลาออกไม่เข้ามายุ่งข้องเกี่ยวออกทันทีนะครับเข้าสู่กระบวนการเพื่อไม่ให้ใช้อิทธิพลเส้นสายไปแทรกแซงต่อการตรวจสอบเราต้องพูดจาอย่างนี้กดดันบ่อยๆครับนะฮะคือสื่อดีประชาชนก็ดีต้องตั้งคำถาม นะครับกับทุกพรรคการเมืองด้วยนะผมก็ปรารถนาดีกับทุกพรรคการเมืองเพื่อจะต้องได้คนตัวแทนที่ดีที่สุดเข้าไปนะฮะไม่ได้มีเจตนาว่าจะต้องให้ร้ายพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งเพราะเชื่อว่าทุกพรรคการเมืองหนึ่งมันมีลักษณะพวกแฝงเข้ามาเพื่อต้องการใช้พื้นที่นี้
ครับ
ยกระดับชุบตัวตัวเอง
อืม
นะครับ
อาจารย์แต่ถ้าเขาไม่แคร์กดดันไปสิเพราะตอนนี้เขาเริ่มไม่แคร์กันแล้วนะฮะผมไม่ได้แค่พูดถึงการเมืองนะผมพูดถึงอื่นๆด้วยนะ
จี้บ่อยๆเอาอย่างนี้คุณอ่านยกตัวอย่างนะแม้กระทั่งอุบัติเหตุ
ที่เขาพูดว่า
เพศภัยต่างๆเนี่ย ถ้าเราบี้กันในแง่กระแสสังคมมันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงนำไปสู่การขึ้นบัญชีแบ็คลิสต์หรือไม่ สังคมต้องปากเปียกปากแฉะฮะกับเรื่องเรื่องทุกเรื่องเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมันปล่อยข้ามไปไม่ได้นะครับคือเราแน่นอนเราอยากคิดว่าการเมืองมีความหวังแต่เราต้องสร้างระบบให้มันมีความหวัง
อืม อืม
นะครับ
ครับผมแล้วแล้วทำยังไงเราถึงจะ ไม่ไป จะดูยังไงเราไม่ไปเลือกว่าเลือกไปเลือกมาสุดท้ายเลือกเลือกเทาเข้าไปอีก
ครับครับก็
ต่อต้านแทบตายสุดท้ายเลือกให้เข้าไปเป็นกำลังให้เขา
อาจารย์วันวิชิตพูดถึงกลไกการตรวจสอบอันเนี้ยผมคิดว่า
ครับ
น่าสนใจแต่แต่ก่อนอื่นต้องต้องเรียนคุณอันเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังว่าผมไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคการเมือง
ใช่
พรรคใดเลยใน
ผมผมถึงถามไงฮะเพราะผมคิดว่าเราจะได้คำตอบ
ในบรรดาห้าสิบสองพรรค
ครับ
ที่แข่งขันกันแล้วก็หลายพรรคก็ดูน่าเลือกหลายพรรคก็มีนโยบายค่อนข้างน่าสนใจ
อืม ครับ
ในสี่สิบสามแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ครับ
ก็มีคนน่าสนใจอยู่แต่แต่ผมจะพูดกลางๆว่า
ครับ อืม
ในการเลือกตั้งครั้งนี้ สำหรับผมแล้วสนใจ สามกลุ่ม
สามกลุ่มโอเค
ครับผมผมเรียกว่าเป็นสามนคราประชาธิปไตย
อืม
เมื่อก่อนนั้นอาจารย์นั่นเองเราธรรมทัศน์เรียกว่าสองนคราประชาธิปไตยคือคน
ใช่ครับ
ชนบทคนที่ไม่ได้อยู่ในเมืองเนี่ย
ครับ
ก็ มีเสียงเยอะ
อืม
ก็จะเลือกรัฐบาลส่วนคนในเมืองเนี่ยหัวก้าวหน้าอยากจะเปลี่ยนแปลงเยอะๆโครงสร้าง
อืม
ใหม่ๆก็จะไม่พอใจก็จะพยายามล้มรัฐบาลอันนี้อันนี้เป็นสองนคราเก่า
อืม ครับ
ซึ่งผมว่าจบละ
อืม
มันเปลี่ยนไปแล้วชนบทเมืองไม่มีแล้วแบบนั้นแต่มันเกิดเป็นสามกลุ่ม
อ่าอ่า
นคราประชาธิปไตย
มันคือ
แบบใหม่หนึ่ง เป็นคนกลุ่มที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงมากกว่าเดิม
อืม
นะครับเปลี่ยนเปลี่ยนการเป็น พลิกฝ่ามือเลยต้องการ
ต้องการเปลี่ยนแบบ
ยกเครื่องต้องการอ่าต้องการเปลี่ยนเปลี่ยนคุณอั๋นด้วย
รุนแรงเร็ว อืม
เปลี่ยนอาจารย์ด้วยเปลี่ยนผมด้วยเปลี่ยนหมดอ่ะเพราะว่าเขาบอกเขายืนแบบเดิมไม่ได้ละ
อืม อืม
แล้วเราก็ไม่ใช่คนหนุ่มสาวเดียวคนมีอายุก็เป็น
ครับ อ่าอ่า
นะครับแล้วก็บอกว่าทำแบบเดิมๆไม่ได้แล้วเทาๆไม่ได้แล้ว
อืม
ต้องต้องสะอาดต้องเดินหน้าต้องต้องแก้ไขทุกอย่าง
ครับ ครับผม
คือคือ ทุกอย่างไม่ไม่เดินแล้ว
อืม
นะครับอันนี้เราไม่ต้องขยายความ
อืม
แล้วก็ไม่ใช่พรรคเดียวด้วยมีหลายพรรคก็คิดคล้ายๆกัน
อืม ครับ
ถ้าจะรบกับกัมพูชาก็ต้องให้มันจบสุด
สุด อืม radical คือ
ถ้าจะรบกับอเมริกันก็ต้องสุด
สุดทางอ่าอ่าครับ
นะครับ ถ้าจะปราบทุนก็ต้องปราบให้สุดอันนี้
ครับ
อันนี้เข้าหาเสียงแล้วหลายนโยบายก็ดูน่าสนใจ
อืมอ่ะอันนี้นะครับที่หนึ่ง
นะครับแต่จะทำได้หรือเปล่าไม่ไม่อันนั้นก็แล้วแต่การ
ครับผม
จะชอบใครไม่ชอบใคร
ครับ
อันนักคราแรกก็คือเพื่อการเปลี่ยนแปลง
อืม
และเปลี่ยนแปลงแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน
อืม
จะแก้นู่นแก้นี่เยอะเลย
ครับ
นะครับกลุ่มที่สองบอกว่าแล้วระหว่างที่แก้แล้วยังไม่เสร็จจะเดินต่อยังไงจะทำมาหากินยังไง
อืม
ระหว่างหรือโรงพยาบาลหรือโรงเรียนเนี่ย
อืมอืม
มันจะยังไงกันแน่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นนักกีฬาที่สองก็คืออ้าวก็ผสมกันกลางๆเดินหน้า
ก็คือกลุ่ม ปณีประนอม
ปณีประนอมอ่าถ้าถ้ามีสีเทาก็เอาคนที่ไม่เทาไปคุมไว้แต่คนก็ถามว่าแล้วจะคุมได้เหรอพยายามคุมมาหลายรอบแต่ก็ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า
อืม อืม ครับ
ระหว่างนี้ก็ Pro Max Plus Plus เข้าไปทำทำให้คนรู้สึกว่ายังมีความหวัง
<laughs> เติมคำว่า plus เติมคำว่า
นะครับอันนี้อันนี้
max อืมอ่า
Max Max Mega นะมีก่อน
อ่าอ่า อืม
Make me great again ที่ผมเขียนไว้ใน
อ่า
Facebook นะครับเอาใส่ลงมาเยอะๆแล้วฐานตรงนี้ก็พอใจเพราะว่าเขาก็มองว่าไหนๆก็เหมือนกันหมดแล้วขอให้ผมนะครับยืนได้
อืม ครับผม
และข้างบนก็บอกเดี๋ยวขออย่าสั่นมาก
อืม
ของผมก็ร่ำรวยอยู่
อืม
นะของผมก็ยัง
อืม
ให้มีแรงจูงใจ
สมสมประโยชน์ทุกฝ่าย
สมประโยชน์แต่ว่าแปะหัวให้มันดู
อ่าให้อยู่กันให้ได้
น่าสนใจหน่อย
ดูใหม่ๆหน่อยอ่า
ใหม่ๆหน่อยก็พอแล้วบ้านเราก็เป็นแบบนี้
ครับ
อันนี้ก็เป็นนักคราที่สอง
ครับและกลุ่มนักกีฬาที่สามคือยังไงดีครับ
แล้ว เกิดบังเอิญขึ้นมา มันมีกลุ่มที่แตกออกไปจากสองกลุ่มนี้แล้วก็เข้ากับเขาไม่ได้
อืม
ก็กลายเป็นกลุ่มที่สามที่จะตรวจสอบสองกลุ่มนี้
อืม
อันนี้น่าสนใจที่
อาจารย์เรียกกลุ่มนี้ว่ากลุ่มอะไรฮะ
ก็ก็เป็นกลุ่มพลัง ในการตรวจสอบอย่างเดียวเลย
กลุ่มตรวจสอบ
เขาอยู่ข้างในด้วยไม่ไม่ใช่กลุ่มพันธมิตรเก่าไม่ใช่กลุ่มสีเป่านกหวีดเก่าพวกนี้เขาอยู่ข้างนอก
อืม
เขาตรวจสอบได้ระดับหนึ่งแต่กลุ่มข้างในเนี่ยเขายื่นตรวจสอบไปเลยเขารู้อยู่แล้วว่าในบัญชีรายชื่อสิบคนนั้นมันอาจจะมีมากกว่านั้น
ครับผมอืม
ไอ้เนี้ยถ้ามีเยอะๆนะครับเราจะได้คนที่อยู่ในคณะกรรมาธิการคนที่อยู่ในกลไกเคยอยู่ที่นั่นมีประสบการณ์
ครับ
และเขาจะเกิด ความสามารถในการตรวจสอบสองกลุ่มนี้
ครับ
ไม่ว่าสองกลุ่มนี้ถ้ากลุ่มไหนได้เป็นรัฐบาลกลุ่มที่สามเนี่ยถ้าไม่เป็นรัฐบาลนะครับ
ครับ
แล้วไม่ไปผสมสีกันอีกเขาก็จะตรวจสอบลึกๆเลยเพราะเขารู้ตัวบุคคลนะครับเขายื่นเรื่องได้เลย
อืม อืม
ใช่ไหมครับและเห็นเห็นแล้วนะครับแล้วกลุ่มเนี้ยก็มาจากความบังเอิญที่ว่าเขาหลุดออกจากสองขั้วนี้
ครับ อืม
แล้วไปอยู่เป็นขั้วที่สาม
ครับ
แล้วก็เริ่มตั้งหลักกันใหม่